พวกนายเปลี่ยนโลกได้ ฉันเห็นความมุ่งมั่นในแววตาและไฟอันลุกโชนในใจของพวกนาย พวกนายยังหนุ่มยังแน่น ยังมีเวลาที่จะเปลี่ยนตัวเองและสิ่งรอบตัวให้ดีขึ้น แม้แต่โลกพวกนายก็เปลี่ยนได้ ถ้ามีปัญญาและใจที่มุ่งมั่นมากพอ และถ้าพวกนายคิดที่จะเปลี่ยนโลก ก็ขอให้รีบทำ ตอนที่ยังเป็นโสด ฉันเองก็เคยคิดที่จะเปลี่ยนโลก แต่ก็มัวแต่เงื้อง่าไม่ยอมทำอะไร จนกระทั่งฉันแต่งงาน ฉันก็รู้ตัวว่าฉันคงไม่มีปัญญาที่จะไปเปลี่ยนโลกแล้ว เพราะพอฉันมีเมีย แค่การจะเปลี่ยนช่องทีวีที่เมียกำลังดูอยู่ ฉันยังไม่มีปัญญาเปลี่ยนเลย ฉันยังไม่มีปัญญาเปลี่ยนเลย
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.